สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับช่องเกษตรกรทำกับข้าวอีกแล้วนะคะมื้อนี้กสิพามา ชมสวนอันของ พี่ดิเรกเนาะค่ะ เพิ่นก็มีช่อง YouTube ของเพิ่นเนาะ ช่องไอ้ เกษตรพาเฮ็ดเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมา เบิ่งสวนลิ้นจี่เพิ่นเนาะค่ะ มาถามเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดปลูกแนวใดเนาะค่ะ หมากมันคืองามแท้ เดี๋ยวก็สิพาไป คุยกับเพิ่นนะคะ
น้ำโตยัง
สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็มาพบกับพี่ดิเรกเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันถามแน่ว่า อันนี้พันธุ์หยังคะนี่นะ
อันนี้ลิ้นจี่พันธุ์นครพนม1นะครับ หรือว่านพ 1นะครับ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เป็นพันธุ์ เกิดจากจังหวัดนครพนมโดยตรงเลยนะครับ อันนี้
ค่ะ รสชาติสิเป็นแนวใดคะ
จะรสชาติของพันธุ์นี้ก็จะหวานอมเปรี้ยวนะครับ
โอ้หวานอมเปรี้ยวเนาะ
จะมี ความเปรี้ยวนิดๆนะครับ
ค่ะ
ทำให้มีรสชาติดีครับ รสชาติอร่อย
อ๋อแล้วแม่นบ่คะ
ถ้าสมบูรณ์ดีๆหมากจะใหญ่กว่านี้หลายครับ
โอ้
อันนี้หมาก
โอ้
ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะครับนี่
อ๋อ ปุ๋ยยังคะนี่ที่ใส่มา
ตอนนี้เขาใส่ตามระยะใส่13 13 21 ธรรมดานะครับ
อ๋อ ค่ะ
บ่ได้ใส่หลาย
ค่ะ ยี่ห้อใดก็ได้บะ
ยี่ห้อใดก็ได้ครับ
ปลูกจักปีแล้วคะนี่
ชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณ 8-9 ปีครับ
8 ถึง 9 ปีนะคะ
ปลูกค่อนข้างสีระยะชิด เพราะว่าเราเน้นกิ่งพันธุ์นำเราบ่ได้เน้นขายผลผลิตเท่าใด
อ๋อ เพราะว่าขายกิ่งพันธุ์นำเนาะค่ะ
แม่นครับ ผลผลิตนี้คือผลพลอยได้ เหลือจากกิ่งพันธุ์ได้ผลผลิต <laughs> ไม่ใช่เหลือจากผลผลิตได้กิ่งพันธุ์นะครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้ อืม
เพราะว่าเน้นหลักๆ คือผลิตกิ่งพันธุ์ขาย
โอ้
นะครับ
อันนี้ก็คือ เริ่มเป็นหมากนี่ค่ะจักปีนะคะ
แล้วแต่ดูแลครับประมาณ 2 ปีนะครับ
อืม
2 ปีก็เริ่มออกหมาก
2 ปีมา
2 ปี 3 ปีก็เริ่มออกหมากได้แล้วครับ
อืม ค่ะ
แต่ผลผลิตจะเต็มที่อยู่ที่ 5 ปี
5 ปี
5 ปีขึ้นไปผลผลิตจะหลาย
อ๋อ
ขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พันธุ์นี้ข้อดีของมันก็คือมันออกก่อนฤดู เอ้ย บ่แม่นก่อนฤดู คือก่อนสายพันธุ์อื่นๆ หลายๆ สายพันธุ์นะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าโดยปกติมันจะสุกช่วงสงกรานต์
โอ้
สงกรานต์จะสุกพอดีเลย
ค่ะ
แล้วก็ สงกรานต์กับพี่น้องบ้านเฮาก็กลับบ้านเนาะ
อืม
แม่นบ่
ค่ะแม่นแม่น
มาเที่ยวสงกรานต์กับคนมาจากกรุงเทพก็แวะซื้อลิ้นจี่นครพนมไปกิน
โอ้
นำนะครับเนาะ
มันขึ้นชื่อเนาะค่ะ
ถือว่าเป็นโอกาสดีเลย เพราะว่ามัน
อืม
ได้ ขายก็จะได้ราคานะครับเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะออกก่อนโม่ขายได้ราคา
อืม ค่ะ
แล้วแต่ปีบางปีก็70
อืม
80
ค่ะ
ถึง 100
ปีนี้ราคาเท่าไหร่คะปีนี้
ปีนี้ แถวบ้านเฮากับขาย50 60บ่แพงครับ
50-60เนาะค่ะ โอ้ แต่ได้หลายนะคะ แล้วเนื้อก็แน่นเนาะ
แน่นครับแน่น
เบิ่งมากเนี่ยค่ะ เบิ่งงามๆพู โอ้ อันนี้ปลูก
อันนี้เก็บไปหลายต้นแล้วครับ
โอ้
เพราะว่า เราจะเลือกต้นที่สุกก่อนนะครับเนาะเราก็ชิมแต่ละต้นมันจะสุกบ่พร้อมกัน
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
เราก็เลือกต้นที่หวานเราก็เก็บต้นที่ยังไม่หวานเราก็เอาไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สิมาเก็บบ่คะมื้อนี้
มื้อนี้เก็บบ่หลายครับเก็บแค่เอาตามออเดอร์สั่ง10
อืม
โลเก็บให้ลูกค้ารายย่อยครับ
อ๋อ 10 โลค่ะ แต่ได้ขายตลอดนะคะ
ได้ขายตลอดครับ
อืม
ถ้าช่วงมันออกผลผลิตเนาะ
ค่ะ อันนี้กิ่งพันธุ์นี่สามารถซื้อได้อยู่ไสนะคะ
ตอนนี้ผมกำลังหากันเริ่มตอนเพราะว่ากิ่งพันธุ์ของชุดปีที่แล้วมันเบิด
อืม เบิดแล้วบ่โอ้ขายดีขนาดเลยเนาะ
แม่นครับ
ไผก็ต้องการเนาะ
จะประมาณอีก2 เดือนกว่าๆนะค้รับถึงมีกิ่งพันธุ์ขายนะครับเนาะ
โอ ค่ะ อันนี้ก็เก็บมากก็คือตอนกิ่งเลยแม่นบ่คะนี่
แม่นครับแม่นครับ
อืม ก็คือเอาไปปลูกปีหนึ่ง2 ปีก็ออกหมากแล้วเนาะ
แม่น ก็สังเกตว่าลิ้นจี่ผมจะปลูกอยู่ที่ 3.5 คูณ 4 เมตรนะครับเป็นระยะที่
อ๋อระยะห่างแม่นบ่คะ
ถือว่าชิด
ระยะห่างโอ้
ถือว่าปลูกถี่
ค่ะ ปลูกที่เนาะ
เพราะว่าโดยปกติลิ้นจี่เขาจะปลูกอยู่ที่ความห่างอยู่ที่6 เมตร
ค่ะ
6 เมตรคูณ 8 เมตรประมาณนี้ครับ
อ๋อค่ะ การดูแลนี่ก็คือให้น้ำตลอดแม่นบ่คะนี่
ให้น้ำตลอดบ่ให้น้ำตลอดช่วงติดผลผลิตนี่ควรจะให้ตลอดให้สม่ำเสมอ
อ๋อ เพราะว่ามันจะได้หวานเนาะแม่นบ่
มันจะได้สมบูรณ์
อืม
แล้วก็ถ้าเราให้น้ำสม่ำเสมอมันก็จะลดปัญหาเรื่องการผลแตก
โอ้
เพราะว่าถ้าลิ้นจี่นี้มีปัญหาเรื่องผลแตกหลาย
โอ
ในกรณีที่มันขาดน้ำเป็นเวลานานประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ
้
2 อาทิตย์นี่ถ้าขาดน้ำนี่
อืม
แล้ว
ค่ะ
เรามาให้น้ำทีหลังนี่มันจะผลแตก
อ๋อและปัญหานอกจากผลแตกแล้วก็มีอย่างอีกคะที่เจอ
แมลงวันทองครับ
แมลงวันทองเนาะ ถ้าเก็บบ่ทันนี่ก็คือเน่าแม่นบ่หรือว่าเป็นหนอน
ถ้าข้อดีของตัวนี้ก็คือแมลงวันทองส่วนมากในพื้นที่เฮามันจะ ระบาดในช่วงหน้าฝนนะครับ
โอ้
ในช่วงที่หมักม่วงเริ่มสุก
โอ้
นะครับแต่ลิ้นจี่มันออกก่อน
อันนี้มันสุกก่อนอืม
ก็มีบ้างแต่บ่หลาย
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ถือว่า น่าสนใจถ้าพันธุ์อื่นมันจะออกอยู่ที่เดือนพฤษภามิถุนาเนาะมันก็จะมีปัญหาเรื่องแมลงวันทองหลายกว่านี้
อ่า โอ้ แล้ว อืม ก็คือปัจจัยหลักๆก็คือกระผลแตกแล้วก็
แมน
นอนเข้าเอ้ยบ่แม่นนอนเข้าไอ้หยัง <laughs> แมลงวันทองเนาะคะ
ครับครับ อันนี้บอกเคยพ่นยาจะเครือเลย
โอ้
ก็คือแค่รดน้ำใส่ปุ๋ยธรรมดา
แบบปลอดสาร อืมอันนี้ได้ใส่ปุ๋ยหวานอย่างนี้บ่
ปุ๋ยหวานก็ปุ๋ย13 13 21นั่นแหละครับอย่างที่ว่า
โอ้อันนี้มันเป็นสูตรปุ๋ยหวานแมันบ่
ครับ
อ๋อ
ก็สูตรหมากบำรุงผล
อ๋อ ค่ะแต่ก็หวานหวานฉ่ำเลยแหละเนื้อก็หลายเนาะค่ะ
ครับ
ซิมให้เบิ่งหน่อยกว่า จักหน่วย
ซิมเลยครับเดี๋ยวจะให้ตากล้องซิมมาเลย
อืม
ลองซิมเบิ่ง
นี่ ลูกใหญ่มาก
เนี่ยดกขนาดทางฝั่งนี้นะแดง
อืม อันนี้คือเก็บไปแล้วเนาะส่วนหนึ่งเนาะค่ะ
เก็บไปแล้วครับต้นที่บ่มีนี่คือเก็บไปแล้ว
โอ้
ตอนนี้คือเก็บไปแล้ว
นี่คือเบิดแล้วเนาะ เหลือพวกนี้หลายขนาดเลย หน่วยใหญ่เนาะคะ ถ้าใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็อยู่ตรงข้ามปั๊มพีทีเนาะค่ะ อยู่อำเภอปะปากจังหวัดนครพนมเนาะค่ะ มีทุกอย่างเนาะค่ะ เป็นต้นไม้ต่างๆ พวกต้นม่วง ต้นลิ้นจี่เนาะค่ะ มะซิดาเนาะค่ะ หลายๆอย่างเนาะค่ะ ไปเบิ่งได้เนาะค่ะ ถ้าใครต้องการเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งซ้ำนี้เนาะค่ะ ก็สิมาซิมให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่ารสชาติเป็นอะไรเนาะ หวานค่ะ อันนี้เนื้อหลายอีกเนาะ เบิ่ง หวานค่ะ บ่เปรี้ยวแล้ว ตอนนี้คือสุก เกือบสุกเต็มที่แล้วเนาะค่ะ หวานขนาดเลย พอดีกิน นี่ก็กำลังตัดเนาะ เอาไปส่งเขาเนาะค่ะ คือตัดออกคะ
มันแตกครับ
โอ้ มันแตกเนาะ
เอา
เก็บง่ายเนาะ ต้นมันบ่ค่อยสูงเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งซ้ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อใหม่สิพาไปเบิ่งหยังกะ ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเกษตรกรทำกับข้าวให้ได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ